หากพูดถึงพระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวโคราช คงไม่มีใครไม่รู้จัก หลวงพ่ออู่ทอง วัดบึง จังหวัดนครราชสีมา องค์พระพุทธรูปปางมารวิชัยองค์นี้ สง่างามเปล่งประกายดั่งทองแท้ ประดิษฐานภายในวิหารที่เต็มไปด้วยเสาใหญ่สีขาวเรียงราย ให้ความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์และสงบอย่างน่าอัศจรรย์ ตามความเชื่อแต่โบราณ ผู้ที่มากราบหลวงพ่ออู่ทองจะพบความสำเร็จในหน้าที่การงาน เสริมดวงเสริมบารมีปัดเป่าสิ่งร้ายเพิ่มพลังชีวิตให้ก้าวหน้า และในทุกวันจะมีผู้ศรัทธาจากทั่วสารทิศ เดินทางมาสักการะขอพรบูชาและสวดบทอธิษฐานศักดิ์สิทธิ์ หากคุณกำลังมองหาที่พึ่งทางใจ หรือจุดเปลี่ยนบางอย่างในชีวิต หลวงพ่ออู่ทองอาจคือคำตอบที่คุณรออยู่ มาเถิดศรัทธาแล้วตั้งจิตแน่วแน่ แล้วสิ่งดีๆจะเดินทางมาสู่คุณโดยไม่รู้ตัว